โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาจัดกิจกรรมนะครับ รับฟรี True Money Wallet มูลค่า ห้าสิบ บาทนะครับ ง่ายๆ แค่กดติดตามก็ได้เงิน ซึ่งนี่ก็เป็น อี พี ที่ ห้า กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างซอง True Money Wallet กันก่อนนะครับ มูลค่า ห้าสิบ บาทนะครับ โอเค วันนี้เนาะ ห้าสิบ บาทนะครับ คนที่ได้รับทั้งหมดเอาเป็น สามสิบ คนละกันนะครับ คำอวยพรก็เฮงๆรวยๆเหมือนเดิมนะครับ ก็สร้างซองไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลิงก์ซอง True Money Wallet นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือจะไปแปะไว้ในช่องปักสตูดิโอนะครับ ยังไงทุกคนก็เข้ามากดรับกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องปักสตูดิโอด้วยนะครับ ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการสปอยหนังนะครับสำหรับลิงก์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าลิงก์ซอง True Money Wallet มูลค่า ห้าสิบ บาทตรงนี้นะครับ จะเอามาแปะในคลิปล่าสุดของช่องปักสตูดิโอนะครับจะเอามาแปะในคลิปล่าสุดของช่องปักสตูดิโอนะครับ โดยลิงก์เนี่ยจะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ ก็ให้กดตรง description แล้วก็เลื่อนลงไปล่างๆสุดเลยนะครับ แล้วก็ไปกรอกเบอร์รับซอง True Money Wallet ตรงนี้ก็ได้แบบฟรีๆนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนะครับสำหรับลิงก์ในการกดไปรับซอง True Money Wallet ในช่องปักสตูดิโอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์คลิปที่จะลงล่าสุดตรงนี้มาแปะไว้ในช่อง Richteam สร้างรายได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถกดจากลิงก์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเด้งไปที่ช่องปักสตูดิโอเลยนะครับ ก็จะเด้งไปคลิปล่าสุดที่ผมลงเนาะ เพื่อนๆก็สามารถกด description ภายใต้คลิปล่าสุดของช่องปักสตูดิโอนะ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆหน่อยนะครับ มันก็จะมีลิงก์ซอง True Money Wallet ให้เรากดรับอยู่นะครับ ผมก็กดจากลิงก์กรอกเบอร์แล้วก็รับเงินไปใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เผื่อใครไม่เข้าใจนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ คิดว่าผมแบบว่าเอาซอง True Money Wallet นะครับมาแปะไว้ในช่อง Richteam นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เนาะ ผมจะเอาลิงก์ซอง True Money Wallet มูลค่า ห้าสิบ บาทตรงนี้มาแปะไว้ในช่องปักสตูดิโอนั่นเองนะครับ โดยลิงก์คลิปล่าสุดของช่องปักสตูดิโอนะครับ ผมจะเอามาแปะไว้ใน description ของช่องไอภายใน description ของคลิปนี้เนาะ ในช่อง Richteam นี่แหละ ก็กดจากลิงก์ด้านล่างมันจะโยงไปคลิปล่าสุดของช่องปัก แล้วก็เพื่อนๆกดตรง description ของช่องปักสตูดิโอนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปล่างๆ เราจะเห็นซอง True Money Wallet จากนั้นก็กรอกเบอร์แล้วก็รับเงินไปใช้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันใครชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม หรือกด Subscribe ทั้งสองช่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปักสตูดิโอแล้วก็ Richteam สร้างรายได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ